สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชาสิบลัคนานะครับ เมื่องวดที่แล้วเนี่ยผมให้เลขเด่นบนเป็นเลขแปดนะครับแล้วก็เลขรองเนี่ยเป็นเลขเจ็ดส่วนเลขเด่นล่างเป็นเลขเก้านะครับแล้วก็เลขรองเนี่ยเป็นเลขหนึ่งผลปรากฏว่ามีเลขเก้าออกล่างอยู่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นไม่เข้าเป้าเลย มีราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะตรงกับวันจันทร์ขึ้นแปดค่ำเดือนเก้าปีฉลูดาวเสาร์เป็นสีในทักษานะครับ ในงวดนี้จะมีสามราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แล้วก็อีกเจ็ดราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาเรามาเริ่มกันที่เจ็ดราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมานะครับราศีแรกก็คือราศีเมษครับในราศีเมษนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเข้าเรือนมรณะดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็นสิบกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเล็งลัคนาอยู่นะครับดาวราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีเมษยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีเมษจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันพฤหัสนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีเมษ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีเมษนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นดีหุ่นค่อนข้างสูงครับ ราศีที่สองนะครับก็คือราศีพฤษภในราศีพฤษภนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนอริดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีพฤษภยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีพฤษภจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับว่าเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีพฤษภ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นดีหุ่นสูงโปร่งครับ ราศีที่สามนะครับก็คือราศีสิงห์ในราศีสิงห์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็นสี่กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนอริดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวพุธเป็นทั้งเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาอยู่ดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีสิงห์ยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีสิงห์ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีสิงห์นะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นดีหุ่นไม่สูงมากครับ ราศีที่สี่นะครับก็คือราศีพิจิกในราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนวินาศดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพิจิกยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีพิจิก ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นดีหุ่นไม่สูงมากครับ ราศีที่ห้านะครับก็คือราศีธนูในราศีธนูนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเข้าเรือนวินาศดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็นสี่กับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีธนูยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีธนูจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันพฤหัสนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีธนู ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีธนูนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆหน่อยครับ ราศีที่หกนะครับก็คือราศีกุมในราศีกุมนะครับมีดาวพฤหัสกินสามตำแหน่งนะครับก็คือเป็นดาวโชคประจำปีเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็นสิบกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนวินาศดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกุมยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีกุมจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกุม ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นดีหุ่นสูงโปร่งครับ ราศีที่เจ็ดนะครับก็คือราศีมีนในราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนมรณะดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเล็งลัคนาอยู่นะครับดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีมีนยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีมีนจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับ เพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมีน ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้นะครับจะมีด้วยกันสามราศีราศีแรกนะครับก็คือราศีกรกฎในราศีกรกฎนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเล็งลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นสี่กับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีกรกฎไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกรกฎนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆแต่ไม่อ้วนมากนะครับ ราศีที่สองนะครับก็คือราศีกันในราศีกันนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาอยู่นะครับดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีกันไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกันจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกันนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นอ้วนๆหน่อยนะครับ ราศีที่สามนะครับก็คือราศีมังกร ในราศีมังกรนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรทำมุมโยกหลังกับลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน จรทับลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรเป็นสิบกับลัคนา ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงิน จรเป็นสี่กับลัคนา ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะ จรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมังกร ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับ ดังนั้นชาวราศีมังกรจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมังกรนะครับ จะเป็นผู้หญิงหุ่นดี หุ่นพร้อมเพรียวครับ และในบรรดาราศีทั้งหมดนะครับที่มีเกณฑ์ได้รับโชค ราศีมังกรจะเป็นราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดนะครับ สำหรับอีกสองราศีนะครับ ก็คือราศีมิถุนกับราศีตุลนะครับ ในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยครับ แต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝาก ควรทำก่อนไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ นั่นก็คือให้ร่วมบริจาคเงินเป็นทุนการศึกษากับเด็กด้อยโอกาสนะครับ ตามมูลนิธิต่างๆ จะทำเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้ลงท้ายด้วยสองนะครับ เช่น หนึ่งร้อยสอง บาท สองร้อยสอง บาท ห้าร้อยสอง บาท จะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ หรืออยากจะหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือ ก็เข้าไปที่เพจของผมได้นะครับ ทักไปทาง inbox ได้เลย ผมทำลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมโคจร วิถีแห่งดาว รู้ชะตา ฝ่าลิขิต พิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ